เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนำเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือ มา เฮ้ย เปิดเกมมาเขาปั่นกันสองเลยนะ ไปเดี๋ยวเราต้องไปดูหน่อย เฮ้ย แล้วโทเทมไฟเราเกิดตรงนี้เลยนะครับ โอ้โล่งโจ้งมาก อืมอยู่กันกี่คนเนี่ย ขอจิ้มทีนึง ไป ต่อต่อ ขอจิ้มตูดหน่อย ขอจิ้มตูดหน่อยเร็วมันจะหมดแล้ว สวย ในนี้มีคนนึง นี่น่ะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปที่เดิมครับ เผื่อเขาปั่นกันอยู่ที่เดิม อ่า นั่นไง ใครเอ่ย เม็กใช่ไหม สวัสดีเม็ก สวัสดีครับ ขอแขวนหน่อย เอ้ยผมก็จะไปกระทืบเครื่องเฉยเลย ผมเอาแฮกรูนมา <laughs> หลอนแล้วเนี่ย อยู่ไหนกันนะ เดี๋ยวผมขอดูที่อ่าเจอ เจอสองคนเลย ไป เฮ้ย มีสองเลยนะ แถวนี้มีสองเลย เดี๋ยวไว้ ขอตีตูดหน่อย เฮ้ย โอ้โห ในตู้ อุ้ย สร้อยทอง สร้อยทองนาฬิกาทอง ยืมเพื่อนมาปะเนี่ย แนนซี่นี่แต่งตัวแบบ อืม อ่ะ <laughs> อะไรของดอกไว้วะ ไป ตอนนี้เราแขวนไปสามแล้วนะ ถ้าแขวนเดี๋ยวไว้ก็เป็นสามคนครับ เหลือ เหลือหัวเขียวคนเดียวใช่ไหม เราต้องแขวนให้ครบครับทุกคน เกมเนี่ยผมว่าจะเอาแต้มสักสามหมื่นสองอ่ะ เออ เล่นแบบโหดๆไปเลย เอาแบบให้เขาไม่ได้ปั่นไฟกันเลย วิ่ง วิ่ง วิ่งจิ้ม วิ่งจิ้มอะไรประมาณเนี้ย วิ่งจิ้มตูดอย่างเดียวเลย เฮ้ย แวบๆ เจออะไรแวบๆ สวัสดีเม็ก เหมือนเขาจะไม่เจอผมนะเมื่อกี้ เดินมาให้ผมตีเฉยเลย เฮ้ย นี่ไงหัวเขียว ขอจิ้มหน่อย จิ้มตูดหน่อยครับ โอ้ยช่วยเลยเหรอ ไม่ช่วยผมก็จิ้มต่อ นี่แน่ เอาหัวเขียวหาย อ๋อทางนี้ ทางนี้ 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 โอเค นี่คือเป้าหมายของเราครับ เราต้องแขวนคนนี้ มา เฮ้ย แล้วไม่เข้าไม้ด้วยนะ ไม่วิ่งเข้าไม้ด้วยนะ โดนนะอย่างเงี้ย เรียบร้อย คือทุกคนครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะ ที่ทุกคนเห็น อ่า แมปผมเป็นสีนี้ perk เป็นสีนี้ คือผมใช้ฟิลเตอร์นะครับ ในโปรแกรมตัดต่อนะ ผมไม่ได้ อ่า ผมไม่ได้ ไอ้นี่นะ ผมไม่ได้ อ่า ปรับในเกมนะครับ ในเกมก็เป็นภาพเหมือนเดิมนะ เป็นสีเหมือนเดิมปกติเลย แต่ว่าผมมาปรับเอาในโปรแกรมตัดต่อนะครับ ก็เลยเป็นสีนี้ อยากให้ทุกคนดูแบบแปลกใหม่ไปไงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แทนกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครกดแล้วก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ไป เราไล่ต่อเลย เดี๋ยวไปเครื่องนั้นกันครับ เผื่อเขาปั่นอยู่เครื่องแรก เฮ้ย มี มี มีคนปั่น แนนซี่ จิ้มตูด นี่ จิ้มตูดที วิ่งแข่งกันวะ แนนซี่ วิ่งแข่งกันวะ วิ่งแข่งกันวะ โอเค ตรงนี้มีสองคนเลย แนนซี่ไม่แข่งกับเราครับ เราวิ่งเร็วเกิน ตามเม็กดีกว่า เม็ก อ้าว กำลังรักษาแผลลึกเลย อยู่ไหน อ๋อ ออกมาแล้ว ได้ดิ ได้ดิเม็ก ขอตีตูดทีนึง ขอจิ้มตูดทีนึง สวย วิ่งแข่งกันไหม วิ่งแข่งกันปะเราล่ะ วิ่งแข่งกันปะ <laughs> วิ่งแซง แซง แซงเบียด ไป ปล่อยเข้าไปนะครับ ยังไงก็ติดแผลลึกละ ปล่อยให้เขาไปรักษาแผลลึกแล้วก็ฮิวตัวเอง กว่าจะเสร็จนะ คือผมเอา add-on โหดมานะครับ เฮ้ยยังไงหัวเขียว ผมต้องตามหัวเขียวละ เฮ้ย เจอเดอะไวท์ด้วยนะ นี่แน่ <laughs> เดอะไวท์วิ่งไม่ วิ่งแบบไม่รู้อะไร มาโดนเฉยเลย จิ้มตูดไปทีนึง เครื่องนี้จะเสร็จแล้วอ่ะทุกคน ขอกระทืบแป๊บนึง เฮ้ย เดี๋ยวไว้จะปั่นเสร็จแล้วนะเครื่องเนี่ย โอเค เฮ้ย เสร็จไปเครื่องนึงแล้ว เครื่องแรกเลยครับ เขาไม่เดินมาฝั่งนี้นะ เขาน่าจะมาฝั่งนี้ครับ เราต้องไปดักเขา ใช่ปะ เฮ้ย ได้ยินเสียง แนนซี่ น่าจะมาแคะโทเทมแล้วเอาไปฮิวในตู้นะครับ แนนซี่เนี่ย ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกครับ เสร็จไปอีกเครื่องละ เหลือสามเครื่อง เดี๋ยวขอดูที่สูงแป๊บ อืม หายไปไหนวะ อ่ะฮิวฮิวกันเสร็จละ ผมว่าน่าจะอยู่ที่เดิมว่ะ เพิ่งปั่นเสร็จ ยังไม่เห็นออกมาฝั่งนี้นะ น่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ อ้าวเดี๋ยวไว้อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้เพิ่งฮิวเสร็จใช่ไหม เจ็บอีกแล้วเดี๋ยวไว้อ่ะบอก เดี๋ยวไว้บอกว่ากูเจ็บอีกแล้ว <laughs> เอ้ย นี่ไง อุ้ยสองคนเลย เอาเอาแล้วเราวิ่งเราวิ่งมาให้ เราวิ่งมาให้ผมตีด้วย น้ำมันผมจะหมดแล้วเมื่อกี้ ใครอยู่ในนี้ หัวเขียว เจ็บกันหมดเลย <laughs> คือเจ็บกันหมดเลยอะทุกคน คือแบบผมเอา add-on ที่มันรักษาแผลลึก อ่า แบบว่ารักษาแผลลึกนานนะครับ มา มันก็เลยจะนานหน่อยนะ กว่าจะรักษาแผลลึกได้ กว่าจะมาฮิวตัวเองก็นานอยู่นะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเจอ Legion อะ อย่าฮิวนะครับ <laughs> เออ ฮิวไปก็เจ็บ แต่ว่าถ้าเขาเดิน ถ้าเขาเดินแบบเนี้ย มันก็ต้องฮิวแหละ ผมพูดอะไรของผมวะ เฮ้ย เครื่องนี้ปั่น ปั่นกันสอง สองหรือสาม เฮ้ย เม็ก จิ้มตัวหน่อย เออ เฮ้ย ตรงนี้มีสองเลยนะ เดี๋ยวไว้ นี่เนี่ย อืม มันตายยาก มันตายยากแต่ผม เดี๋ยวไว้ มีของดีก็ไม่บอก เราไม่เคยเจอไง นี่ ปกติเราทำให้เขาเจ็บแล้วเราวิ่งหนีเลย เราก็ไม่รู้นะว่าเขามีตายยาก ไป เฮ้ย ฮิวกันต่อหน้าผมเลย เอา เอาไม่หนีเฉยเลย ขอจิ้มหน่อย ไม่หนีเหรอ นี่แน่ เอ้า เฮ้ย ผมลืมดูว่าเม็กเขาติด ติดแผลลึกอยู่ เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย เดินให้ผมตีเฉยเลย เอ้า อะไรกันครับหัวเขียว อะไรวะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย แต้มผมเต็มแล้วอ่ะทุกคนดูดิ ดูดิ แต้มไล่ล่าผมเต็มแล้วอ่ะ อะไรวะ เขาไม่เล่นแล้วอ่ะ เขาไม่เล่นแล้วเหรอวะ เฮ้ย โอ้ย เราวิ่งมาหาเลย ย่อเลยด้วย อะไรวะ คือไม่เล่นแล้วใช่ไหม คือไม่เล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาย่อให้ด้วย น่ารักเกิน ช่วย ช่วย ไปช่วยกันมา อ่ะฮิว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 ให้ฮิวให้ฮิวให้ฮิว เฮ้ย ตีนี้น่ารักเกิน เออ ยังอัดอยู่ แล้วแยกกันฮิวด้วยนะ เออฮิวเสร็จสปอมกันด้วย อะไรกันครับ เอ้ย อย่ามาบูลลี่ผม เอ้ย ไม่เอา เฮ้ย เอาแล้ววิ่งไล่ผมเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวิ่งไล่ผมเฉยเลย <laughs> มันเปลี่ยนแนวแล้วเกมเนี่ย เปลี่ยนแนวจากฆาตกรไล่ผู้รอดชีวิต เป็นผู้รอดชีวิตเขาไล่ฆาตกรแล้วครับ เออ มีทั้งสี่คนทำไมต้องกลัวฆาตกรด้วยวะ <laughs> ว่าปะ ยุคเนี่ยเขาไม่กลัวกันแล้วฆาตกรอ่ะ เขาวิ่งไล่ฆาตกรไปเลย <laughs> มีทั้งสี่คนกลัวทำไมฆาตกรใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวไว้ ใส่แว่นตามาด้วยเราอ่ะ ใช่ไหม ปั่นไฟเร็ว โอ้ยทุกคนเกมนี้ผมว่าจะเอาแต้มสักสามหมื่นสองอ่ะ แต่ว่าตีนี้เขาเล่นน่ารักเกิน ดูดิ ดูเขาดิเขาวิ่งมาให้ตีแบบเรียงคิวกันเลย เนี่ย <laughs> หัวเขียว หัวเขียวรู้งานอ่ะ เออ เฮ้ย ตีนี้เขาน่ารักเกิน เอ๊ะ เกมนี้มันอาจจะเปลี่ยนแนวก็ได้แล้วทุกคน แบบว่าเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากฆ่ากันแบบเนี้ย มาเป็นแบบเล่นแบบนี้ดีกว่า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ลงมาให้หน่อย ลงมาให้หน่อยครับ ลงมาให้หน่อยเร็ว อยากได้แต้ม อยากได้แต้ม ลงมาให้หน่อย เออ นั่นแหละ ไปรีบปั่นเลย เหลือเครื่องเดียว ผมใจอ่อนว่ะทุกคนเกมเนี่ย <laughs> คือผมใจอ่อนว่ะ เขาน่าจะแบบ เอ้ย โดนจิ้ม เพิ่งฮิวเสร็จก็มาโดนจิ้ม เขาเลยแบบ อะไรกันวะไม่เล่นละ อะไรแบบเนี้ย เออ จะฆ่าก็ฆ่าไป แต่ผม แต่ผมอ่ะ เป็นฆาตกรใจดี สักวันหนึ่งแล้วกัน สักวันหนึ่งแล้วกัน ปล่อยแบบ ปล่อยรอดสี่อะไรแบบนี้ ไปให้เขาปั่นกันเลย จริงๆเกมเนี่ย เราไม่ต้องฆ่าแกงกันก็ได้เว้ย เราอาจจะปล่อยเข้าไปนะ แล้วอาจจะเจอ อาจจะได้เพื่อนก็ได้นะครับทุกคน อาจจะได้เพื่อนทั้งสี่คนนี้เลยนะ แบบว่าสมมติว่า ถ้าทั้งสี่คนนี้ได้มาดูคลิปผมนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะ ใต้คลิปเลยนะครับ เขาเล่นน่ารักกันเกินอ่ะทีเนี้ย เออลงไม้ให้ด้วย thank you Nancy เราเล่นเกมอะครับทุกคน เราเล่นเกมเอาเพื่อนนะ ไม่ใช่แบบ เออเสร็จแล้วปะเปิดประตูให้เลย เล่นเกมยังไงให้ได้เพื่อน ขอจิ้มหน่อย เออ เรียงคิว เฮ้ย ดูดิ <laughs> ดูดิ น่ารักเกิน <laughs> เรียงคิวไว้ตีด้วยอ่ะ เอ้ย thank you ครับ เฮ้ย สนุกมากเกมเนี้ย จาก จากจะเป็นเกมที่แบบเล่นแบบ เคร่งเครียดนะทุกคนแบบว่าเฮ้ย ดูแต้มดิ สามหมื่นหนึ่ง ต่ำสุดก็สองหมื่นเจ็ดอะครับ อย่างเยอะ โอ้โห จากที่จะเป็นเกมแบบตึงเครียดนะครับทุกคน ก็เป็นเกมที่แบบน่ารักน่ารักไปแล้วกันนะครับ เกมนี้นะ ก็ฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แทนกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้ก่อนใครนะครับ ผมขอตัวลาไปละ